สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็จะทำ What's in my bag นะคะ ก็ background ข้างหลังอะค่ะจะแปลกไปเพราะวันนี้มาพักที่โรงแรมนะคะ ก็เลยเออก็คืออยากทำ What's in my bag ให้ดูกันนะคะ กระเป๋าที่กุ้งพกในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ ก็จะมีด้วยกันสามใบนะคะ ก็คือใบแรกนะคะ ก็เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่ถ้าเหมือนใส่ของทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทำงานนะคะ จะเอาออกใช้ใบหนึ่งนะคะ นี่นะคะอีกใบหนึ่งนะคะ ก็เป็นนี่นะคะ เป็นกระเป๋าแฮร์รอดนะคะ ซึ่งใบนี้เวลากุ้งลงไปทำงานนะคะ กุ้งจะใช้ใบนี้จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าคอมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าในแต่ละใบกุ้งพกอะไรบ้างนะคะไม่แน่ใจคลิปจะยาวหรือเปล่า ถ้าคลิปยาวเดี๋ยวเราก็ตัดเป็นสอง อี พี นะคะอ่ะเริ่มต้นกันที่กระเป๋าใบแรกนะคะ เป็นกระกับกระเป๋ากะกะกะ เป็นกระเป๋าของบอยนะคะ ก็คือแบรนด์ของคนไทยนี่แหละค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะ คืออ่าเดี๋ยวจะ insert ชื่อรุ่นไว้ให้นะคะอ่าด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างด้านหลัง ที่ชอบพกใบนี้เพราะว่าจริงๆจะเปลี่ยนกระเป๋านะคะ แต่ว่าใบนี้ใช้มาหลายเดือนแล้วน่าจะเกินสามเดือนแล้วค่ะ รุ่นนี้เขาถือได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีสายยาวแต่กุ้งไม่ได้ใช้สายนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเปิดช่องนี้ให้ดูก่อนนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องแบบโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าจุนะคะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่องแบบนี้ อันนี้คือที่เกี่ยวสายนะคะ ซึ่งกุ้งไม่ได้พกสายอ่ะเริ่มต้นกันที่ด้านแรกก่อนนะคะ ก็คือ กุญแจรถนะคะ ไม่ได้เรียงนะคะ แล้วก็เป็นติ้นนะคะของ Chanel นะคะ สีแดงที่ทาอยู่วันนี้นะคะ แล้วก็ ทิชชู่เปียกนะคะ เป็นตัว card holder นะคะของหลุย แบบนี้แล้วก็มีช่องอีกหนึ่งช่องด้านหลังนะคะ ซึ่งแบบใส่บัตรได้แบบเยอะมากเลยชอบ แล้วก็เป็น card holder อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือของโค้ดนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะใช้แบบ เหมือนใช้กับบัตรที่ ดึงเข้าดึงออกตลอดเวลามากกว่านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้บัตรนี้ส่วน card holder นี้คือแบบเหมือนใช้สำหรับเอ่ออะไรที่แบบนานๆใช้ครั้งหนึ่งแต่ก็พกติดไว้นะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะด้วยความที่เยินแล้วนะคะ คืออยากจะเปลี่ยนใบใหม่เปลี่ยนอันใหม่แหละแต่อันนี้แบบมีพี่เขาให้มาก็เลยแบบใช้ก่อน อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น เอ่อ คีย์ที่ใส่กุญแจนะคะ เป็นของ Prada สีขาวเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนะคะ ด้านในจะพกกุญแจแค่แบบอันเดียวเองค่ะ เป็นกุญแจห้อง แต่ที่ชอบก็คือด้านหลังนะคะ เขาจะมีแบบที่ใส่แบบบัตรคีย์การ์ดคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยู่ในเซตเดียวกันก็เลยชอบ พกพวกนี้สามใบแล้วค่ะทุกคน อ่าใบอย่างต่อไปก็เป็นน้ำหอมนะคะของโค้ดนะคะ คือพกไว้อย่างนั้นแหละปกติก็ไม่ได้ฉีดเติมหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าพกไว้อย่างนั้นแหละค่ะอุ่นใจ อย่างต่อไปเป็นลิปมันนะคะของนีเวียที่ชอบอันนี้เพราะว่าแบบคือมันทาง่ายอ่ะมันทาทาปุ๊บปุ๊บเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความชุ่มชื้นดีนะคะแล้วก็ อ่า แล้วก็เป็นลิปกลอสนะคะของเอสเต้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ช่องแรกจุมากทุกคน นี่นะคะก็เป็นเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรวาเป็กปะคะไว้ดมเวลาแบบ อยากได้ความสดชื่น เจลล้างมือนะคะ แล้วก็ AirPods ซึ่งเคสแบบเหลืองมากแล้วว่าทุกคนแบบเหลืองเหลือง อ่า ยางมัดผมนะคะ อันนี้เป็นกุญแจสำหรับล็อกล็อกเกอร์นะคะ ตอนนั้นไปออกกำลังกายแล้วมันติดอยู่ในกระเป๋าใบนี้ ซึ่งก็หมดแล้วนะคะ จริงๆมันมีช่องอันนี้อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นแบบเหรียญนะคะ เป็นเศษเหรียญแหละ ต่อมาเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ ว่าฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี่แบบนี้นะคะ มีช่องซิปแล้วก็ว่างๆหนึ่งช่อง ที่กุ้งพกก็คือฝั่งนี้ก็คือจะเป็น โทรศัพท์มือถือนะคะ ฝั่งนี้จะใส่โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ก็คือเครื่องนี้เป็นเครื่องของออฟฟิศแล้วก็เครื่องที่ถ่ายอยู่นะคะ เป็นโน้ตนะคะ อ่า สเปรย์แอลกอฮอล์อีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ นี่ค่ะ กระเป๋าตังค่ะ ใช่แล้วค่ะ กระเป๋าตังกุ้งเองนะคะ ด้วยความที่ ไม่รู้จะพกกระเป๋าตังอะไรอ่ะ ก็เลยแบบใส่ถุงซิปล็อกอย่างเงี้ย แล้วซึ่งก็ก็โอเค ก็สะดวกดีเห็นของทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วก็ส่วนช่องซิปไม่ได้ใส่อะไรเลย เอาใส่อยู่อย่างเดียว ใส่ไอตัวแปลงซิมการ์ดนะคะ น่าจะมีอยู่นานแล้วนะคะ อันนี้ หมดไปแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าถือของกุ้งนะคะอ่ะต่อไปไปดูกระเป๋าทำงานกันบ้าง กระเป๋าทำงานนะคะ ก็เป็นกระเป๋าแฮร์รอดนะคะ อย่างที่บอก ด้านในก็จะมี หน้ากากอนามัยนะคะ พกเป็นซองเลย อันนี้นะคะก็เป็นกระเป๋าดินสอเอาไปเปิดดูกันกระเป๋าดินสอมีอะไรบ้างนะคะ นี่ มีปากกาหนึ่งแท่งสองแท่ง แล้วก็ปากกาอีกแท่งหนึ่งสามแท่ง คัตเตอร์ คลิปหนีบกระดาษนะคะ ยังไม่หมดนะคะ แล้วก็ยาดมอีกแก โป๊ยเซียน อันนี้เป็นจะเป็นเหมือนโรลลิ่งที่ทา เป็นแบบนี้แทนนะคะ ก็อยู่ในกระเป๋านี้ด้วยเนาะ แล้วก็อันสุดท้าย อ่า เป็น เป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกเป็นกล่องใส่หัวปากกา iPad นะคะ เวลาเขียน เออ ก็แอบอยู่ในกระเป๋านี้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ด้านใน แล้วก็เป็น นามบัตรค่ะ แค่นี้นะคะ สำหรับกระเป๋าเครื่องเขียน กุ้งก็จะพกแค่นี้ เพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ปากกาเขียนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตั้งแต่พก iPad ก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็มีติดไว้นะคะ อันนี้ก็เป็น iPad นะคะ iPad Pro นะคะ ปี สองพันยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง น้ำเปล่าค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำฟรีจากโรงพยาบาลพญาไทตอนไปตรวจสุขภาพด้วยอ่ะ ถือติดมาพกเพราะว่าขวดเล็กดี อันนี้นะคะก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ทุกคนแบบฉีดนะคะ แล้วก็มีสายห้อยๆอันนี้ค่ะ มีอยู่ทุกที่เลย หลอดค่ะทุกคน หลอดนี้คิดว่าน่าจะเป็นซื้อน้ำแล้วเขาแถมมา ก็หมดแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าทำงาน ใครที่แบบว่างงว่าเออแบบ ทำไมถึงไม่พกถือกระเป๋านั้นทำงานใช่ไหมคะ บางครั้งอะค่ะ คือเวลาเจอลูกค้าอยากพกใบเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนต้องใช้ iPad ก็เลยพกกระเป๋านี้ แล้วก็เอาโทรศัพท์สองเครื่องใส่กระเป๋านี้นะคะ ที่เหลือก็ไม่ได้พกอะไรแล้ว แล้วก็เอาอันนี้ค่ะใส่กระเป๋านี้แค่นั้นนะคะ ก็คือจบค่ะ อ่ากระเป๋าคอมเหมือนกัน เป็นกระเป๋าที่ถ้าวันไหนออกไปทำงานก็ต้องแบบพกติดไว้ในรถ อาจจะไม่ถือลงทำงานด้วยแต่ก็พกติดไว้นี่นะคะ ก็เป็นกระเป๋าจากทูมินะคะ แบรนด์ทูมินะคะ มีซิปตรงนี้หนึ่งซิปช่องข้างบนนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูช่องข้างหน้ากันก่อนเนาะ ช่องข้างหน้าตรงนี้ว่าพกอะไรบ้าง อันแรกเลยค่ะ เครื่องคิดเลข อ๋อ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะคะสำหรับชาร์จนาฬิกา แล้วก็สายชาร์จโทรศัพท์นะคะ ก็คือชาร์จได้ทั้ง iPad แล้วก็ Samsung ที่ถ่ายอยู่นะคะ อันนี้คือหูฟังนะคะ เผื่อไว้แบบกรณีที่ AirPods แบตหมดนะคะ ก็จะใช้อันนี้ได้ อะแดปเตอร์นะคะ การ์ดนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นการ์ดจากกล้องใหญ่นะคะ เพราะว่ากุ้งอ่ะมีมีกล้องตัวใหญ่อีกตัวแต่ไม่ได้ค่อยพกออกไปไหนนะคะ เพราะว่าหนัก ก็เลยพกเป็นอันนี้แทน เหมือนกันนะคะ พวกแบบแปลั๊ก พวกแจ็ค พวกแปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ หมดนะคะสำหรับช่องนี้ อ่ะ เดี๋ยวช่องต่อไปซึ่งกระเป๋าใบนี้เราสามารถเปิดจากตรงนี้ได้หรือว่าเปิดจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกุ้งเปิดจากด้านนี้ คอมพิวเตอร์นะคะติดกายนะคะ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้งานนะคะ วันทำงานก็ต้องมีติดไว้เผื่อใครต้องการงานด่วนอะไรอย่างนี้ เมาส์ค่ะ เมาส์ ตัวอะแดปเตอร์ตัวรางปลั๊กนะคะ คือกุ้งเป็นคนติดรางปลั๊กมาก เพราะว่าเผื่อบางครั้งแบบ เอ้ย เราจะไปทำงานแล้วคอมคอมพิวเตอร์เราแบตหมด โทรศัพท์แบตหมด iPad แบตหมด ก็เลยเป็นคนที่แบบชอบพกเป็นของตัวเองติดตัวไว้ค่ะ หมดแล้วค่ะสำหรับช่องนี้อะเดี๋ยวดูช่องด้านหน้ากันบ้าง เดี๋ยวช่องนี้นะคะมันจะมีอีกหนึ่งช่องเดี๋ยวเพิ่งให้ดูนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ชาร์จแบตคอมพิวเตอร์ อ่า ไม่ทิ้งค่ะ เมื่อกี้น่าจะเป็นซากของไอตัว การ์ดเมื่อกี้นะคะ <laughs> ยังไม่ได้ทิ้ง เสร็จแล้วก็อันนี้ อันนี้คือเอาไว้แบบจัดระเบียบกระเป๋าแบบนี้ค่ะทุกคน ให้มันเป็นทรงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กุ้งอ่ะชอบชอบกระเป๋าทูมิใบนี้มาก เพราะเวลาเราแบบเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปไหนอ่ะ เขาสามารถแบบ ซ่อนตรงนี้ค่ะ ไว้ในกระเป๋าเดินทางของเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีช่องเล็กช่องน้อยเยอะแยะมากมายนะคะ ใครนะคะที่พกอะไรกันบ้างนะคะ แปลกๆ หรือว่าเป็นคนแปลกแบบกุ้งไหมแบบพกกระเป๋าไปทำงานทีละสามใบ แต่เอาลงไปทำงานจริงๆหนึ่งใบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกันได้นะคะ ว่าคุณพกอะไรกันบ้างในกระเป๋าชีวิตประจำวันของคุณสำหรับนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ